ครับช่างกลับแล้ว เอ้
อ๋อยังบ่ได้เซ็ตเลยนะนี่เอากันไดมา
ยชิดทำเองเลย
นี่ ก็ถึงยิ่ง
บ่ต้องเสือหน่อยนี่
ใส่ให้แน่
บ่ต้องใส่เดี๋ยวบ่ต้องใส่เดี๋ยวเอาหูอากาศไปเลย
เบิ่งดูฟ้านั่นฟ้านั่นเบิ่งกันให้ใส่ให้เฮาเลยหั่นน่ะ
ฝาใด บ่ต้องเอาบ่ต้องเอาพอแล้วพอละเมื่อ
สวัสดีครับช่องจำปาดงนะครับ
แอร์มันสิออก
โอ้แอร์ออกแอร์เพิ่นเครื่องใหญ่อยู่เด้ โอ้
12,000
12,000 BTU
ครับ
ปาด
แต่ว่าห้องน้อยๆเนี่ยแล้วก็วันนี้8,000ก็พอแล้วนะ
โบยของค่อยนะ
แต่บ่เอา12,000
มันไม่ใช่9,000หรอกเขาเรียกเขาจะเรียก8,000
เออ9,000 นั่นน่ะ
แม่นบ่
โอ้
เอาข่อยมัน 12,000
เพราะว่ายุครุ่นไหนมันมี8,000
อันนี้นี่เจนี่ดิ
แม่นบ่แผ่นหน่อยกว่าหันเด้
โอ้ โหวันนี้เพิ่นมีทีมช่างผู้หญิงมาด้วยไหม โอ
บอ้ลมันหักเป็นท่อนๆหรอบ่
เริ่มย่านมันหักเป็นท่อนๆ
อันนี้ละมั้งนี่แผ่นนี้ละมั้งนี่
ทีมช่างตรงนี้ ทีมช่างนี้ผมบอกเลยทีมช่างคุณภาพได้
ได้อยู่ละมั้ง
FC นะทำบ้านให้ผมนะ
นั่นแหละแผ่นนั่นแหละถึกแล้ว แผ่นนั่นแหละ
สุดยอดเลย
แค่มันแตะได้นี่ซื่อ
เออแตกโยงเทิงซื่อ
โอ้ นั่นแหละครับเสื่อมซ้ำนั่นแหละครับมันแตกกระเป๋าไว้นั่นแหละ
นั่นแหละแผ่นนั่นแหละถึกแล้วมันแตกเข้าไป
นี่เด้เขาแหว่งอันบาท
เออก็แว่งใส่นี่แหละเอออันนี้ก็แว่งใส่ฟังนี่ก็แว่งใส่ขอบประตูนี่
อ๋อพอดีเลยบ่
ไอ้ขอบหน้าต่างอันนี้
ไม่
เจ้าของเพื่อนรถแม่กับแม่นแหละ
เอาแต่มันแม่นอหลี
แม่น มันก็แม่นแอหลีหั่นล่ะ
แม่กับแม่นแหละ
มาได้ฮ้อนได้นี่
มาแล้ว
โอ้กระเสือมาขึ้นไปนั่งอยู่ในทางกะตีอะนะ
เออแล้วคุณ ผู้นี้ได้นอนแต่บ่นี่ตั้งแต่เมื่อคืนนั่งต้องหลังคารถ
เออ
เจ้าต้องให้เราพิเศษเด้อผู้นี้
โอ้รับบริการนั้นได้หมดแค่กันเลย
สวัสดี FC นะครับอยู่ช่องจำปาดงนะครับกับการ อัปเดตบ้านพิเศษกันนะครับคืออัปเดตกันไปเรื่อยๆกันนะครับ
ถ้าเป็นบ้านผมนะ
โทษข่อยบ่ได้เด้โทษข่อยบ่ได้เด้ต้องโทษรถเด้เดี๋ยวราคาเปิดเดี๋ยวราคาเปิด โอ้พอลี่ราคาเปิดอีกแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพอลี่เลย
นี่บันไดตัวนี้แหละมันแตกตลอดเลยเนี่ยแตกตลอด
เออ
แต่ไวมากนะแป๊บเดียวเห็นตะโกนแล้วครับ เพราะว่าผมหลับ
แป๊บเดียวแล้วเจ้าอันผู้ขับรถนี่สิ
คนขับรถก็ไม่รู้คุยอะไรคุยจนค่อยหลับ
บอกไปบอกมาหันไป
มาบ้าเอาคนนอนมานำหน่อยเด้อ
ที่เดี๋ยวพูดเก่ง เรามีสายลับลับล่อๆมาส่องได้
เดี๋ยวหน้าสุดโอ้โห
สายลับ สายลับ
สูงยาวกับบ่าวนอนฟัง
เอาแล้วเอาแล้ว
อื้อหือ
ก็ทำให้คุณ
พี่น้อง
โอเคนะครับคลิปนี้ไว้
เอาแล้ว
ใหม่คลิปหน้านะครับ
อ๋อ
นี่นะ
ลืมนะครับ ฝากผลิตภัณฑ์ TP Coffee ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้
ซุปเอา สีใด สีใดมาได้มาแล้วนะ
ก็ไหนมีเงินเออ
แอดชิดด้วยนะครับแอดชิดตอนนี้กำลัง
ก่อนหน้านี้ก็ยังมี
ไหนมีเงิน
เออเงินอยู่ 900
ช่างกำลังทำบ้านให้เสร็จ
แล้วอยู่ก่อน
ตัวน้ำมันมามันขึ้นเบอร์ซ้ำ
แต่เมื่อกี้ไปซื้อของ
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
7,400บุ
เออ
ซื้ออย่างคือหลายแค่
ว่าจะซื้อของเนี่ย
เอ้า
แผ่นหนึ่งซื้อไหม
บ่มีเงินเขาก็ให้ซื้อ
สร้างเขาเจ้าสิเมื่อแล้วสร้างเขาเจ้าสิเมื่อแล้วแผ่นอีก3แผ่นเขาขึ้นไปยิงในมือ
หา
ฮะ
เพราะว่ามื้อนี้เขาบ่มาส่ง
เอา
เอาแล้ว งานฮะ
กัปตันกับช่างพงก็ขึ้นไปยิงหลังคาให้3 แผ่น
เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยข่อยคือสิขึ้นได้มันสิบ่ทะลุลงพุ่นบ่
หลังคาไม่มาวันนี้ เออหลังคามันไม่มา
ก็เปิดไปเลย
เปิดไว้เลย
ให้เขาปิดไว้ให้อยุ่นะ
มันบ่เกี่ยวดอกแอซิดเอ้ย
มันฉีกมันฉีกนี่
บ่
ฉีกอยู่สาม
มันสิบ่
ก็ได้สิมันซื้อมาเปลี่ยน
อืม
อันนี้ช่างกำลังยิงน็อตนะ
สั่งของบ่มีเงินก็อร่อยคือสั่งของไหนวะ
แป๊ะโป้เนาะ
เครดิตดี
เออแป๊ะโป้ร้าน
แป๊ะโป้เลย
เออ
โอ้ย
เครดิตดีดิเนาะ
อุ้ย จริงบอกชิดพรุ่งนี้พี่ไปแตะพวก
เอาตามสบายแล้วทำไมไม่สั่งของอ่ะเขาจะได้มาส่งพรุ่งนี้
ไม่เดี๋ยวไปสั่งฮะ
เขาจะได้มาส่งพรุ่งนี้ไง
อ๋อไปสั่งวันนี้
ถ้าพี่สั่งวันนี้เดี๋ยวเขาส่งพรุ่งนี้ทำไม
จริงบอก
เนี่ยขนาดผมไปสั่งวันนี้เขายังส่งผมพรุ่งนี้เลย
พอฟื้นก็บอก
บอล
คนเดียว
นะครับผม
ล่างนี่ใช้บัดนี้คือตู้เดียว ทั้งเจของเจ้าทั้งเจของพี่แอนทั้งเจของพ่อฟื้นบัด
ของข่อยมันสิได้อยู่แล้วของพี่แอนมันอีกหลาย
ที่โดนเนาะ
บ่ได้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 
เราได้สั่งของเม
บ่ได้บ่ได้
เออของข่อยของมามื้ออื่นเช้าเมแกให้ของข่อยก่อนนั่นตัว
แยกร่างได้นะ FC
เอาแล้ว
เอาแล้วลงมือจะแยกร้านได้ไหมนี่คนช่วยนี่เอาแล้ว
อยากแยกร่างจัง
จะอยากแยกแรกจังเอาแล้ว
พี่หมอจะมาเป็นทศกัณฐ์
ยางพง
บ่ไปยังดอกข่อยให้พ่อใหญ่นายมาซอยกันได้ดอก
ลูกพอดี
ลูกทีมด้วยน่ะ
บ่ได้บ่ได้
ลูกทีมลูกทีม
เจ้าเอาเอ็ดได้เลยพอได้สิ
แอดชิด
ผู้ได้ชีวัตให้
แอดชิด
เด้กับตุงกับตันเด้
โอ้ยนี่สองคน
ข่อย
แห้ง
ข่อยเดียวข่อยเดียวแอดได้ขึ้นมุ้งหลังคาไอ้ข่อยมือน่ะ
เดี๋ยว วิศวะจดให้แน่
โอ้ย
จดให้แน่
ก็ขึ้นไปกับพอดีแล้ว
ไม่จดให้ครับไม่จดให้ครับเพราะว่าถ้าผมจดให้พี่พี่ก็จะมาแย่งช่าง
เออ
เราก็ต้องถ่วงเวลาไว้
เอาแล้ว
คือทำของเราเสร็จ
ลูกมืออยู่นี่
เราถึงจะสั่งของให้
ลูกมือสร้างอยู่นี่
ไม่จดให้
แผนการไว้
เป็นการลาย
ให้แน่เดี๋ยวจะไปสั่งของ
ก็เดี๋ยวก็เรายังไม่สั่งของให้อีกเจ้าหนึ่งเนาะอีกเจ้าหนึ่งแต่พรุ่งนี้
เพราะว่ามันจะได้ขี่แล้วเนาะ
เออของผมเอาพรุ่งนี้จะโคกมาตั้งปุ๊บพี่ได้เลย ผมเพราะว่าผมบอกแล้วผมเอาดอก
ปูนได้สั่งเราบอก
ไม่คอยไปสั่งไว้
เขามาส่งมือ
เออมันต้องสั่งอีหยังบ้าง
แต่ประมาณ9 โมงนะ
ช่างพงแล้วพวกเหล็กพวกฝ้าลอยนี่ ยังไงฝ้าลอยต้องสั่งอะไรเพิ่มไหมฝ้าลอยอ่ะ
ก็ต้นต้องใส่
ถ้าพี่จะใส่ฝ้าแขวนนะ ผมแนะนำนะใส่ฝ้าแขวนเหมือนกับผมอะทำง่าย
จะใส่ฝ้าแขวนอ่ะต้องสั่งอะไรบ้าง
คือกล่องหนึ่ง กล่องหนึ่งมี10 แผ่นโอ้ยไปบอกเขาเลยพี่จะเอาขนาดเท่าไหร่เขาคำนวณให้
เจ้าก็จดให้คอยแน่ก็คอยบอกหู้เด้
ผมไปซื้อมานี่ แผ่นหนึ่งมี10 แผ่นมัน200 กว่าบาทเองเห็นไหม
แผ่นหนึ่งมี10 แผ่น
เฮ้ยกล่องหนึ่งมี10 แผ่น
โอ้
FC ทุกท่าน
กล่องนึงมี10แผ่นนี่ไงฝ้าทีบาร์เนี่ย245 บาทได้ตั้ง10แผ่น
สวัสดีครับผมอยู่ช่องที่จำปาดงนะครับ
กว่าพี่จะเอา
เป็นฝ้าคือบุคอยเห็ดนะมันแพง
หนึ่งกล่องมี10ซองหนึ่งซอง
ถ้าแผ่นเรียบอะแผ่นเรียบอะแพงกว่า
ทีพีก็ฟรีตัวช่างคง
อันนี้มันถูกกว่า
เออถ้าเป็นฝ้าแขวนลงกับผมอะถูกกว่า
เออนั่นแหละเจ้าก็จดให้คอยแน่เจ้าคอยจะได้ไปสั่ง
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จดให้ไง
พรุ่งนี้ที่ไหน
ก็พรุ่งนี้เลยจดให้
เขาบอกให้ไปสั่งวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ของมาส่ง
ถ้าสั่งวันนี้เดี๋ยว
ใช่
คิวพิชิตไม่ได้
ก็เดี๋ยวคิวผมไม่ได้ไง
คอยนะ
ก็พรุ่งนี้คือ
สั่ของมาไว้ซื้อ
พรุ่งนี้นี่ช่างมาปุ๊บเขาก่ออิฐบล็อกสองด้านเนี่ยมันก็จบแล้วไง แล้วก็วางโถ
ไฟฟ้าได้ใช่เรียบร้อยไหม
โอ้ยขอเปิดแอร์เรียบร้อยเลย
ชิด
เข้าไปหน่อยได้ไหม
ชิดฟังดีๆชิดคอยบริแย่งช่างคอยบอกว่าคอยใจเจ้าอะจดทิ้งของให้คอย
อ๋อ
จะสั่งไว้ก่อน
คอยจะสั่งมาก่อน
พี่สั่งไว้เลยสั่งพรุ่งนี้มันก็จะได้มาส่ง
ขอมาไว้ก่อนหน่อยดี
สั่งวันนี้
พรุ่งนี้เขามาส่ง
พรุ่งนี้มาส่ง
เก็บตังค์ปลายทางแต่ของผมแปะโป้ไว้
ไม่คือพี่นะจะไปถ่ายคลิปที่นู่น พี่จะไปเลือกไม้ฝาเชอร่า
จะได้คอนเทนต์ที่นู่นด้วย
พี่จะไปถ่ายคลิปที่นู่นเข้าใจเปล่าพี่ไม่ได้สั่งทางนี้เลย เพราะฉะนั้นพี่จะถือกระดาษไป
ติ๊กตอกติ๊กตอกเงียบกันหมดเลย
จะไปส่งเมื่อไหร่ก็จะไปสั่งเมื่อไหร่
ก็เดี๋ยวไปตอนนี้แหละ
แล้วบ้างหักเด้อ
เอเรียบร้อยมันบ่ใส่ได้มันบ่
สำหรับคลิปนี้
มาทวงไหม
โอ้เครื่องร้อน
ฮะ
ตื่นมาตีตกใจเมื่อมาตี
เครื่องร้อนเครื่องร้อน ลงก่อนลงก่อน
ฮะอะไรนะ ได้ยินแว่วๆได้ยินแว่วๆอะไรนะ
บอกเขาเหมือนเดิม
ไม่ใช่บ้านผม
โอ้ย
แน่สิได้เมื่อบนอกบัดนี้เนาะสร้างเนาะ
ถึงขั้นตกใจ
ว่าไปตัดแอร์ซะ
นี่แอร์เย็นแล้วเหรอยังไง
มันมีแอร์เหรอ
มันเย็นจริงหรือเปล่าช่างพง
เย็นเจี๊ยบ
ต้องเข้าไป
โอ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปเลยมันรกคือมันมีอะไรที่แบบเรายังไม่ได้เปิดเผย
มีจริงใน
กางเกงในเสื้อในอะไรผมยังไม่ได้เก็บ
เฮ้ย
ไอ้ซีจะใส่เสื้อหน้าอยู่บัดนี้
ใส่
มันจะแปลงโสมบ่
ห้องแล้วใช่เอ็นจีสติงบ่
แล้วก็เต้นอยู่คนเดียวบัดนี้ไอ้ซีก็ไม่อยาก
กดไลค์กดแชร์กันนะครับ
โอ้ยเจ้าเจ้าก็เปิดเผย
ใครเข้ามาแล้วช่วยติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ
ประกอบสำเร็จแล้วนะครับ
ก็แปดยังพี่โย
ก็
มายกมาผมเดี๋ยวผมจะพูดเองเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
นำมาฐานยังมัน
อ่ะยกขึ้นมา
เทพปูนโอ
คลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่ง ให้กับตันดัมซิ่งและก็โจ้จำปาดงด้วยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับอ่ะปิดได้เลย
แต้มไม่ซื้อไปต้องเชื่อมแต้มข้ามแล้วก็